นี่ครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับนักชกทางด้านมุมแดงเพชรนครแสงจันทร์ฟาร์มมวยไทยฝ่ายน้ำเงินภูหลวงช.โชคนิตยาครับ
เดินขยับเดินคู่อย่างเดียวเพชรนคร นี่แหละครับซ้ายนี่มาหนักๆมวยขวานะครับแต่ซ้ายหน้านี่หนักแรงด้วย แล้วก็ออกได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ
โอ้ยหวดอีกแล้วครับดอกนี้ครับ ต่างคนต่างเตะครับ โอ้ยแหม่จะหมัดซ้ายแล้วก็หวดขวาครับ แต่ขยับเข้าไปเจอแข้งนะครับศอกคอยดักไว้ครับ เหน็บไปเหน็บมาแยกครับวงในของทั้งคู่ครับ ทั้งเพชรนครและก็ภูหลวงครับ คู่นี้5 ยกนะครับ แข้งขวาไปครับ นี่ยกที่3ครับซ้ายเตะขวาโต้ แข้งขวาครับหวดล่างมาครับหมัดขวาเตะซ้ายครับ เตะมาเตะคืนอ้าว มีออกกันหนักๆนะครับเดี๋ยวดูครับมีลูกแบบเช็คบิลหรือเปล่าครับ เช็คบิลที่ว่าไม่ได้สั่งเจ๊เก็บตังค์ครับลูกนับลูกน็อกนี่แหละครับ โอ้ขวาหวดแรงครับเมื่อสักครู่ครับซ้ายครับ
พยายามจะขยับเข้าไป ดูว่าเพชรนครก็มาหนักๆนะครับแต่ว่าถ้าเร่งเกมเมื่อไหร่นี่ไม่น่าจะครบ5ยกแล้วครับเพราะว่าภูหลวงดูอ่อนละหวยลอยแรงลงไปเยอะแล้วนะครับโดนเข้าไปนี่ แต่ก็ยังกัดฟันมีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่เหมือนกัน ดูครับ เบียดเข้าไปภูหลวง ล็อกในสวยนะครับพยายามจะขย่มลงมานะครับโอ้ก็ยังตีได้ไม่ถนัดเหมือนกันแหละครับ
นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับ
โอ้โหมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับลูกหนักๆครับ <laughs> แต่ว่าโดนต่อยลูกนี้ครับแม่ก้นจำเบ้าไปครับ ถอยถัดๆเลยครับ ลงลำตัวมาเตะคืน แข้งขวาครับหวดไว้ครับ เดินขยับเข้าไปครับ พยายามจะต่อยท้องต่อยลำตัวครับ ศอกคืนมา คล้องแล้วแหม่คล้องแล้วไม่ตีครับ กรรมการแยกมาก่อนครับ ศอกดักไว้ครับ ต่อยลำตัวคืนภูหลวง แหมแกทำหน้าทำตาแกชักจะหมั่นเขี้ยวเหมือนกันถ้าทำไปทำมาเนี่ยมุมน้ำเงินนะครับ เจ้าภูหลวงครับ เหมือนจะฮึดขึ้นมาอีกรอบนึงครับ แต่เดี๋ยวดูครับ เดินเข้าไป ทำ หรือว่าเดินเข้าไปโดนครับหมัดขวาครับ โดนล็อกไว้ครับ หมัด 1-2 มาศอกคืนครับ ก็ยังพยายามขยับพยายามเดินทำเข้าไปแล้วครับมุมน้ำเงินอย่างภูหลวงครับ มันจะพอแล้วครับ
รวบรวมใบให้คะแนนแล้วก็มาทางด้านมุมแดงครับเพชรนครแสงจันทร์ฟาร์มมวยไทยหรือว่าเพชรหนองกีนี่แหละครับคนเดียวกันชนะคะแนนภูหลวงชอโชคนิตยาแบบสนุกเลยครับ